หรือใครที่เป็นสายพญานาคก็ตามดิฉันมาที่นี่เลยนะคะมากราบไหว้ขอพรกับพญานาคอายุ1000 ปีที่ศาลปู่พญาอนันตนาคราชที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ นี่เลยดูความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ก่อน
โอ้โฮ
ศาลปู่พญาอนันตนาคราชนะคะตั้งอยู่ในวัดทรงกุศลตำบลเกาะเรียนอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับ
ศาลเนี่ยจะตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลย
อืม
และที่วัดแห่งนี้มีความเด่นดังในเรื่องเศียรปู่พญาอนันตนาคราชก็คือเศียรพญานาค
อา
ที่มีอายุเป็นพันปีนะคะ
เฮ้ย
ซึ่งเศียรพญานาคเนี่ยค่ะมีคนนำมาจากฝั่งลาวฝั่งสปป.ลาวแล้วเอามานำมาไว้ที่วัดทรงกุศลแห่งนี้ซึ่งทางวัดเนี่ยก็มีการตั้งศาลให้ท่านด้วยก็เลยทำให้ผู้ที่ศรัทธาในพญานาคเนี่ยเขาเดินทางมาที่วัดแห่งนี้กันเป็นจำนวนมากนี่
อืม
ที่อยุธยานะริมแม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้เลยนะคะคุณซึ่งที่ศาลเนี่ยจะมีจุดจำหน่ายดอกไม้เครื่องไหว้ต่างๆและวัตถุมงคลถ้าเกิดว่าคุณมาเราไม่ได้เตรียมของไหว้
เออ
ที่วัดเขามีจำหน่ายให้ด้วยแล้วบรรยากาศคุณดูบรรยากาศในวัดนี่สงบร่มเย็นมีร้านอาหารมีที่สำหรับให้คุณแบบนั่งพักผ่อนหย่อนใจให้อาหารปลาริมแม่น้ำก็ได้
เออ เออ
สายบุญสายมูเตลูหรือใครที่มีความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคแล้วยังไม่ได้มีโอกาสเดินทางไปทางอีสานเนาะคุณลองแวะเวียนมาที่นี่อยุธยานี่แหละค่ะเปิดรับความสำเร็จรับทรัพย์รับโชครับพลังดีๆมาขอพรกับพญาอนันตนาคราชกันได้ที่นี่เลยนะคะ
ครับ
ขอบคุณภาพนี้จาก TikTok ด้วยนะคะโกวิทดุกนะคะหรือว่าช่องดุกพาไป
ถ้าไม่ได้เชื่ออะไรยังไงแวะไปเที่ยวก็ได้มันเป็นสถานที่ที่สามารถไปท่องเที่ยวได้เหมือนกันนะคุณผู้ชม
จ้า